ไปดู สวัสดีครับนะ พ่อกันเศร้าๆเลยวันนี้มา เบิ่งบรรยากาศครับนะ อ่ะอย่าเก็บไว้เบิ่งน้ำหมอกหนาครับช่วงนี้ครับเนาะเป็นปีที่หมอกหนาเพราะว่า มีความชุ่มชื้นหลายครับนะน้ำเพิ่นแห้งซ่าน้ำมาท่วมน้ำแกงมาท่วมไป น่าจะเป็นคอกแรกนะครับดูแล้ว ออกมาเลยมื้อนี้ ตื่นเช้า พาออกมาก่อนเห็นแววๆแวบๆว่าแม่ก้อนครับเออ มีย่อยมาน้ำก้นครับเนาะแต่ว่าSanMinifarmนี่ออกมาคอกแรกแท้ๆแล้วมื้อนี้ เบิ่งครับสังเกตว่าเพิ่นบ่ย่างครับนะไล่จนว่าหมอกนี่เนี่ยบ่เห็นทางเลยครับเนาะ <coughs> นี่ครับ ดูก่อนครับอยู่ใน หมอกนะครับไป มองไม่เห็นอะไรนะครับนะเห็นแต่ตะวันครับนะ เวลาประมาณเจ็ดโมงเช้าครับ เจ็ดโมงเช้าก็เจ็ดนาฬิกานะ เออ ตื่นแต่เช้าเก้านาฬิกาไม่ใช่เจ็ดโมงเช้าไป มามามาไป บ่เห็นหยังครับเห็นแต่หมอกครับหมอกนั่นนะ <laughs> เอาไปปล่อยไว้บ่เห็นหุงบ่แต่ว่าอยู่ในพื้นที่ใกล้ๆจังซี่ แนมเห็นครับนะแต่ว่าถ้าแนมไกลๆนี่เอาแนมกลับไป มืดครับอยู่ในหมอกครับ ไม่เห็นอะไรเลยครับนะ เออดำๆตะคุ่มตะคุ่มนั่นเป็นงัวครับนะ กำลังตามมาครับนะ มาหลายแล้วครับนะ โอ้สายตาว่าบ่พลาดแล้วครับนะ น่าจะเป็นทางขอกพอผัน ทางพุ่นครับ พ่อหมีหรือเปล่าไป ไปเร็ว ยัง ไปไป เอาเร็ว ไป ไปด้วย ไปเร็ว เออ ไป ไปเร็ว ไป ไปพุ่นโอ้ยบ่แม่นคอกแรกแล้วครับผู้ใดย่างมาไป ไปเร็ว หรือจะแม่น ไปแล่นออกกำลังกายครับเอ้ย ไปด้วย ไป ไปด้วย เฮ้ย ไปด้วย ไปไป เฮ้ย ไปไป เออ เห็นไผปล่อยไป ห้วย หอกแรกตัวนี้ โอ้ไปหอดไซครับ โอ้วันนุชสูงครับเป็นระยะทางกี่โลครับสิบโล
ไปกลับหกโล
ไปกลับหกโลครับไม่ไกลครับจ้อจ้อ เฮ้ย เพื่อนวิชัยครับวิชัย Wi-Fi ครับนะ มันมีธุรกิจอ่า อินเทอร์เน็ต Wi-Fi เพื่อนครับ ติดตั้งรับ ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าไปรับติดตั้งกล้อง บุย ว่าไปครับนะ รับเฉพาะเนี่ยเขตพื้นที่ตำบลทุ่งกุลานี่แหละครับเพิ่นกัน ทุ่งกุลาโพธิ์ทรายนี่ครับสุวรรณภูมินี่แหละ มอมอแม่แม่ครับรับมือละงานสองงานครับนะ บ่ได้ค่ากับเขาว นะครับโอ้เวียนหุงยังเลย นี่ละจังเอิ้นว่าของแท้ครับแต่เช้าแท้ครับ นะ ลองเบิ่งเช้าบ่เช้าก็ลองเบิ่ง เฮ้ย เฮ้ย ไปไป พอทางลงครับไปอยู่น้ำงัวก็ได้ครับนะจักหน่อยจะว่าแจ้งจักหน่อยจังปล่อยเพิ่นครับเพราะคอกแหลกเฝ้าเพิ่นจักหน่อยให้เพิ่นออกมาซะ เดี๋ยวกลับไปภารกิจอยู่ครับนะ ภารกิจเล็กน้อยครับนะ นี่ก็น่าจะออกไป หาเอียนนะ สั่งรายได้ <laughs> บ่ทันได้ขายอยู่ขาย สองสาม โลครับนะแต่ว่าแช่ฟรีซไว้อยู่ นะ ไปครับนี่ครับ ครับมองย้อนกลับไปนี่ไม่เห็นอะไรอู้ยเป็นฝุ่นละอองครับ เป็นละอองเป็นไอครับนะ มองกลับไปนี่เห็นวัวมาตามหลังครับนะ เดี๋ยวจะได้เห็นครับนะ นั่นมาเป็นหมูกัน เสียงมาพร้อมครับผม ออกได้บ่รู้ครับ หรือจะเป็นสายหนุนครับ อันนี้ไปไกลนี่หายนะครับเนี่ย <laughs> ปล่อยมันย่างไปนี่หายงัวหาย หายไปในหมอก เนี่ยเออบรรยากาศเนาะโชคดีครับมาแต่เช้าครับเก็บบรรยากาศ เมฆหมอก ตอนเช้า ส่วนมากก็จะให้ตะวันขึ้นครับนะแต่ว่าช่วงนี้เพิ่น <coughs> ช่วงนี้เพิ่นไปดูครับมาดูอยู่มาแต่เช้าอากาศครึ้มครับช่วงสองสามมื้อของหันนะก่อนหน้านี้อีกไป ยัง เฮ้ย ไปเร็ว เฮ้ย ไปเลย เฮ้ย ไปแล้วไปยัง ไป เจ้าของบ่ย่างก็บ่ไปครับนะ เห็นบ่เห็นเจ้าของ ก็บ่ย่างต่อ ครับนะ สาครับนะ บรรยากาศข้างทางนี่แทบจะไม่เห็นอะไรเลย <laughs> คักบ่ อุณหภูมิก็จะเท่าใดครับเนาะ สิบแปดบ่ บ่ได้เช็คเบิ่ง ประมาณสิบแปดถึงยี่สิบนี่แหละครับคิดว่านะ แม่นบอกมันก็เป็นหมอกได้ก็สิบแปดก็ได้ เฮ้ยเป็นน้ำค้างครับ นั่นนั่นเฮ้ย ขึ้นอยู่แต่ว่าไปอยู่กับ ฝูงเขาเฉยๆครับนะสำหรับคำแพง ไปไปยัง <coughs> ส่วนพิตีครับมันพ่อฝันก็ ถือว่าหายดีครับนะ เหลือแต่แผลข้างนอกกับบ่หลายปานใดครับนะบ่ได้เอ่อ เอาหยังมาทาครับนะเพราะว่า บ่ได้ล้างบ่ได้หยังก็ฉีด แต่ฉีดยาพูดแล้วครับบ่ได้หยังครับแค่ฉีดสเปรย์ครับเนาะ ฉีดสเปรย์ม่วงซื่อสเปรย์ม่วงซื่อก็ยาม่วงนะครับมาใส่ แนวฉีดนะหัวฉีด ฉีดใส่ บาดปาก ฉีดใส่แผลมันครับนะบ่ให้แมงตอม ฉีดเรื่อยๆครับนะ ฉีดทุกมือก็ดีครับนะแต่ว่าเปลืองนะครับนะ <laughs> ขวดลอยมัน ขวดเท่าไหร่ ขวด ร้อยมิลลิลิตรบ่คือ ร้อยคือ พันมิลลิลิตรขวดใหญ่นะครับนะ เอามาใส่กระบอกเป็นกระบอกฉีดไป แจ้งขึ้นมาแล้วครับนะเริ่มสิ แต่ว่าเริ่มแจ้งขึ้นมาแน่แล้วคุณเฮ้ย ทางไหนพอพันครับ โอ้ นายหูครับนายหู ทาหมูอีกแล้ว หมูใกล้จะฮอดแล้วครับนะรอจักหน่อยครับนะ เพื่อนมาแล้วคอกนายหู ที่แน่ชัดคือคอกนายหูเห็นแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ชัดเริ่มชัดขึ้นมาแน่นะครับนะครับ สายหนนก็ในหูครับนะ กำลังมา อุ่นทั้งหลังมาอีกหลายอยู่ครับนะมันนี่จะจัดเต็มอยู่จักหน่อยเดี๋ยวไปลงปากทางเขาไปดักอยู่พุ่นเลย เห็นหมาครับ เฮ้ย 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 ไปเลย บ่อยากงาเห็นหมูครับนะ ฟ้าเริ่มแจ้งเริ่มใสเอาหมาป่าครับ สี่ตัวครับ ฮะ มากันแล้วมากันแล้ว
หายแล้ว
ไปไป ของใหม่ออกมาบ่ของใหม่ โอ้ยคือบ่ออกมาหมาลายอยู่ หมาลายอยู่นั่น
ไปไปยังไรที่
เออ เอ้าอีหลามาหยัง
ไปเลยว่ะ
อีหลามาไล่งัวว่าซั่นบ่ยอมย่างเลยท่าหมู่บัดนี้ ท่างัวอีหลาว่าให้งัวอีหลาบ่เห็น
แล้วมาปล่อยเจ้าแรกเลย
เออมื้อนี้เจ้าแรกบ่ย่างเลย มาบ่เห็นหุ่งเลย
สายกับสายครับ
เจ้าก็เศร้าคัก อืม เฮ้ย เฮ้ย ลาไปเลยเฮ้ย เฮ้ย
แดดมาครับเดียว
ไป ไปเลย
บ่ถูแดดมันเป็น
แสนเลย
ไป
บักสูงรถจะพาหดไปใกล้แล้วตอนนั้นนาง
เฮ้ย
ต้นก็ใต้นั่นน่องนั่น
ไป
นี่อย่าไปไกลมัน
นี่ครับอีกทีมหนึ่งครับนะ ทีมไม่ย่อยไม่ก้อน เห็นบ่นั่น เอาท่า นั่นละเอ้ยว่าไรง่วงเอาขึ้นยังบัน เฮ้ยเฮ้ย
มันอยากเป็น
ที่จากเขามา
เออ พี่ไก่เนาะพี่ไก่เลยพี่ก่อนพี่ไก่เนาะ
ถ้ารถ
เห็นมันยังไง
ครึ่งต่อครึ่ง
ตอนนี้มันเนียนอยู่เดี๋ยวถ่ายจะข้าวปีหน้าพี่ฮื้อกันเขาเช่าเลี้ยงดอก เฮ้ยเฮ้ย เออ ไปไป นั่นตัว
ว่าไปเลยแม่บักฮะ ว่าไปเอง
ฝึกไว้ฝึกไว้ไงขึ้นก็สิบ่ได้ไล่ดอก ขี้ข้าน แม่นบ่ มันณตอนนี้ล่ะ เฮ้ย
ลาย
ล่ำเลย เออ นั่นข้อนี้ไงล่ำแห้ง
พี่เอามาเลยพี่เอามาเลย
เออ
ขางัวเฮือ
<laughs>
นั่นมันสีส้มพี่
สี่มาเลย
เอารถเอารถ ไปไป
ไปไปเห็นน้ำเนี่ย
เฮ้ย เห็นยัง
ใกล้เติม คือว่าน
ให้ผู้ใด
ซาเล้งดับหมู่บ้านอยู่พุ่น
อยู่พุ่นนะ ซาเล้งต้นนะ โอ้จอดได้กันนะ
จอดข้างทางเนี่ยแหละ
บอกของผู้ใดบ่จอดได้กันนะ
ได้อยู่ลงไปเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นออกมาติคือเห็น
บ่ได้ออกมา เมื่อวานนี่บ่แม่นรถแดงๆมื้อก่อนบ่วะ เฮ้ยเฮ้ย อ๋อตอนเมางัวหน่อยนะ ร้อยสุดใหญ่ครับพุ่น หลายสุดอยู่พุ่น เอ้ย ร้อยครับออกได้นี่ ออกพอลิตครับนี่อ้าว พอลิตพอลิตตามมา นี่นี่จัดสุดใหญ่ครับนี่ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ของพอลิตครับเนาะ พอลิตแล้วก็ตามมาด้วย แม่ก้อนครับเนาะ มาเร็ว ไปไป เฮ้ย เฮ้ย
ใส่นี่
นั่งคอ นั่งคอ หนูที่สั่นไปมันไม่ว่า ฮะ นี่นะว่าเขา โอ้เออ ไอ้หัวสมิน ไอ้หัวสมิน
รัดครับ หลายรัดครับสามรัด มันต้องใกล้สวนนะสมมติใกล้บ่ได้ ถ้าได้เข้าเทื่อนึงแล้วบ่ต้องถาม อุ่นหลายๆมาอยู่ครับนะ เอ้ย แล้วก็หมอกจนแจ้งครับเนาะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แม่ก้อมก็มีครับเนี่ยแม่ก้อมฝากมา
ยามันคอมันเจ็บไหม คอมันคอมัน เพราะว่าปากกอบอกว่ามัน ตั้มกันลงอย่างนี้แหละ
อืมเฮ้ยเฮ้ย
ไป
เฮ้ย ไปอันนั้น เอาเด้อ ไปเลย เฮ้ยเฮ้ย
นี่ เยอะแดงคนเห็นว่าหางขาวเยอะแดง
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
ไปเลยหา มันยังไม่กว่าก็ได้มือเก็บคิดขาโอ้ยปุ่น
เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วครับเคยเข่าครับเลยไปเลย ไปเลย เคยเข่าครับนี่สีผ้ามูเข่าเลยครับนี่เฮ้ย สายนนท์ครับเอ้ย ไปเลย ไปเลย เฮ้ย อืม ไปเลย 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 โอ้ยเมื่อยครับ ไปไป ไปเลย เฮ้ย เฮ้ย อืม มาสอบกับมูครับนี่ ปกติมาน้ำก้นครับ เฮ้ย เฮ้ย ไปเลย เฮ้ย ไปเลย
หาไว้พุ่นแล้ว
เฮ้ย
อยู่แดง อยู่แดง ถือว่าแล้วตอบมันจะแน่นอนงาน
เฮ้ย
ไว้คน
ไปเลย
คนมันมาบ่
บัวเฮ้ย บ่ไรบ่ย่างครับสิเข้าสวนครับ เฮ้ย
ผิดทางแล้ว
ครับของพ่อไส้ครับเนี่ย สายเลี้ยงสายเลี้ยงครับเนาะ ของผู้ใดปล่อยญี่ปุ่นครับ ไม่ดอนครับปล่อยญี่ปุ่นเลย
เออที่เราปล่อยไปทางข้างเนี่ย ไปในหมู่ไปในหมู่ ไปเบิ่งดอก
สกายแล็บ
หน้าก็ไม่กี่เดียวคนให้สาว คนวันว่าอยู่ว่าได้ใช้มันหน้าอะไร คนวันว่าที่ที่หยาที่แน่ก็ใช้ใช้
ครับนะของ พอวอนไม่ดอนครับนะแล้วก็ของบ่อพันบ่อพันไรในทางนะครับลงบ่ลงอยู่ครับนะ เดี๋ยวพ่อหมีไปเห็นครับมื้อนี้พ่อหมีไปใส่ปกติมาแล้ว แล้วก็ของเอ่อแม่น้อม นะของไอ้ไม้นะครับแม่กอม ยังอีก สามขอก สำหรับโซนปล่อยในกันนะครับนะปล่อยในทีมงานนี้ ส่วนมาทางนี้ก็หลายอยู่แม่ซุงแม่ แอม แม่กลมครับมาท่านมาครับนะตอนนั้น โซนสาย โซนเสาไอ้ซ้ำนี่ใช่ไหม ไปไป หารกันกันไรดอก <laughs> หารกันกันไรดอกงัวหลายคอกอยู่ดอก
ได้ว่าเยี่ยมว่า
บ่ได้ปลาดุกตอดนี่วะ ปลาดุกนำเอา แมงปลาดุกตัวหน่อย
เออ
ว่าโอ้บักยาคักปวดจนว่า ไม่มันสิปวด
เออ
จะเล่าแล้วจะได้
บ่ได้มาบ่ได้ฝากมา
ไปเที่ยง เมื่อวานในเที่ยงอยู่บ่
โอ้ยได้บักไงสองบัก
อยู่ไส
ได้อยู่ท่าคำดี
โอ้น้ำพ่อจอยว่า ผู้ใดเป็นซุ่มมัน ซุ่มมันลุงหน่อยมาเที่ยงไงนะ
เออ ได้ไปต้มนั่นละต้มเป็น
โอ้
หากิน
จะเมื่อแล้วครับมื้อนี้
ไอ้เฮ็ดดีว่าเลย ทุกอย่างเลย
เที่ยงมันบ่มีเอียนไหมเอียนไปไสหมดอยู่ในหน้าบ่
อยู่นี่
เอียนอยู่นั่นบ่เห็นน่ะ
ตานั่นนะ
เออบ่ค่อยหลาย
บ่มี
สาไอ้คำนี้กับสาอันเอ้ยสาเบิ่งสาอันเท่าอันเอ็นนะ อัน
เอาคลิปนี้พอกันซ้ำนี้ครับเนาะกลับแล้วบัด
น้ำเต็มแล้ว
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับเนาะมื้อนี้สุดใหญ่อยู่ดอกขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
มาหาไผเลย